สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมครับโจ้เปรมศักดิ์ พิมพินิจแล้วก็รายการ CarOnline Radio ทางช่องทาง YouTube ครับ วันนี้มาอยู่กับคันนี้ครับ HAVAL JOLION นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นสปอร์ตเป็นตัวรุ่นย่อยอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ ตัดออปชันบางอย่างออกไป แล้วก็ทำราคาที่แบบว่าน่าคบหามากๆ ส่วนรายละเอียดนั้นมีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามามีอะไรที่หายไป เดี๋ยวผมพาไปดูรอบคันก่อนที่เราจะไปลองขับกันว่า feeling ในการขับขี่คันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ ตามผมมาเลยครับสำหรับ HAVAL JOLION นะครับตัวสปอร์ตนั้นนะครับ การดีไซน์การตกแต่งอะไรต่างๆ แทบจะไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างจากรุ่นท็อปเลยนะครับ โลโก้กระจังหน้ายังเหมือนเดิม จะมีจุดเล็ก ๆ น้อยๆครับ ตรงนี้ครับ ปกติจะเป็นกล้องด้านหน้านะ อันนี้ไม่มีให้นะครับ แต่ว่าตัวกันชนสเกิร์ตรอบคันนี่ยังมีให้อยู่ ไฟหน้ายังเป็นแบบ LED projector นะครับ มี daytime running light อันเนี้ยเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ สวยงามก็ยังให้เข้ามาอยู่นะครับ ด้านข้างนี่มีตรงซุ้มล้อนะ จะมีตัว bumper นะครับนี่แล้วก็ภายในซุ้มล้อนะครับ มีพลาสติกกันโคลนยางของคันนี้นะครับใช้เป็นของ Goodyear นะครับขนาด 225 55 R18 นะครับให้ยางล้อ 18 มาเลยนะครับโอ้โหก็ถือว่าให้มาครบทีเดียวนะครับ ด้านข้างนะครับไม่มี กล้อง ตัวที่มองรอบคันนะครับ แต่ว่าไฟเลี้ยวนะครับ สีกระจกมองข้างที่เป็นแบบสี piano black สวยงามทีเดียวนะครับ Keyless Entry มีให้นะครับ นี่พอกดปุ๊บเมื่อกี้ไม่ได้ล็อกนะ พอล็อกเสร็จปุ๊บนี่กระจกพับอัตโนมัติตัวนี้มันสามารถที่จะตั้งฟังก์ชันได้จากหน้าจอเลยนะครับ ตัวสเกิร์ตด้านข้างนะครับ ตัวกันโคลนตัวพวกนี้นะครับก็มีให้นะครับ roof rack นะครับมีขึ้นมานิดนึงนะครับ มีขึ้นมาให้นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะไม่มี ซันรูฟมาให้นะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ นี่นะ ยางล้อหลังขนาดเดียวกันนะครับ ใช้ของกู๊ดเยียร์เหมือนกันนะครับ นี่นะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED ด้วยนะ LED Vision เลยนะครับถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ให้นะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยนะครับ กล้องมองหลังมีอยู่นะครับ ตัวนี้ตัวสปอร์ตนั้นนะครับ ฝาท้ายไม่ได้เปิดไฟฟ้านะ นี่นะครับใช้ยกเอานะครับ แต่ว่าน้ำหนักก็ไม่ได้เยอะนะครับ ใช้มือเดียวสามารถที่จะทำงานได้ ง่ายๆนะครับ เปิดปิดได้นะครับ แล้วก็นี่เนี่ยพอปิดปุ๊บนี่มีไฟกระพริบขึ้นมาให้ด้วยนะอีกทีหนึ่งก็ได้ นะครับนี่มีไฟสัญลักษณ์บอกนะ โลโก้ฮาวาวนะครับ Great Wall Motor นะครับ แล้วก็ตัว nameplate ของเขานะครับ Jolion นะครับ HEV ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริด เครื่องยนต์เหมือนกันนะ กันชนมี diffuser นะครับ แล้วตรงด้านล่างเป็นโครเมียม ผมถือว่าตกแต่งการดีไซน์อะไรต่างๆ ออกมาดูรูปลักษณ์ที่ทันสมัยนะครับ มีเหมือนสปอยเลอร์ด้านหลังเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของบังแดดด้วย มี shark fin อยู่ข้างบนนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็คือรอบคันของทาง Jolion นะครับ เดี๋ยวมาดูฝาถังกันนิดนึงนะ ว่าใช้น้ำมันอะไรได้บ้างนะครับ นี่กดปุ๊บกดล็อก เปิดฝาถังนี่รองรับได้ถึง E20 นะครับ ตรงนี้ฝาท้ายนะครับ ตัวนี้มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะ ฝาท้ายไม่ได้ไฟฟ้าแล้วสำหรับตัวนี้นะครับ ด้านหลังเก็บงานค่อนข้างดีนะ แล้วก็เป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ มีปั๊มลมชุดปะยางนะครับ แล้วก็ฮุกไว้สำหรับลาก อันนี้เอาไว้สำหรับดึงไอตัวดุมล้อออกนะครับ ครอบไปนะ แบตเตอรี่ก็มาอยู่ตรงนี้นะ แบตเตอรี่ตัว 12 โวลต์นะครับ ที่ใช้สตาร์ทรถนะครับ ก็เป็นแบบแบตเตอรี่แห้งนะ นี่แห้งแท้นะ เพราะว่าไม่มีจุดเติมน้ำกลั่นนะครับ เบาะสามารถพับได้ไหม พับจะราบไหม พับแบบ 60-40 นะครับ พับเกือบราบนะครับ ตรงนี้ก็เผยอนิดนึง แต่ว่าก็เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้นะ จริงๆ ตรงนี้เหมือนจะมี ม่านหลังปิดอยู่นะครับ น่าจะเป็นออปชั่นนะครับ เพราะตรงนี้เขาไม่ได้ให้มาให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันภายในแถว 2 กันครับว่ามีอะไรยังไงบ้างครับ เปิดประตูเข้ามานะครับแล้วลองก้าวขึ้นก่อนเลย โอ้โห นี่ legroom เหลือมาก ตรงนี้คือตำแหน่งที่ผมนั่งขับเลยนะ legroom เหลือแล้วก็ไม่มีอุโมงค์ตรงกลางเป็นแฟลตไปเลยนะครับราบไปเลยนะครับ ตรงนี้ ปิดประตูนิดนึงเสียงลมมันเข้านะครับ วัสดุที่ใช้นะ ตัวบนเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ แล้วก็มีแบบเดินด้ายเข้ามานะครับ มีที่โหนนะครับ ตัวที่เท้าแขนเป็นแบบ soft touch นะครับ จับอะไรต่างๆ ผมว่าวัสดุที่เขาใช้เนี่ยครับ รวมไปถึงสีที่ใช้นี่ ตรงนี้ลายๆออกมาเป็นแบบโอ้ สัมผัสเนี่ยชอบมากนะครับ มันนิ่มแล้วมันก็ลื่นมือ แต่ว่าตัวแผงข้างตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ลำโพงก็จะมีโลโก้ของแบรนด์ Haval อยู่ตรงนี้นะครับ มีที่วางแก้วตรงนี้ หลังเบาะคนขับนะครับ มีช่องเก็บของนะครับ ช่องวางของเสียบของได้นะ มีช่องเก็บไว้อยู่ พนักพิงนะครับ ตรงกลางหัวหมอนสามารถยกขึ้นลงปรับได้นะครับ ตรงกลางนี้ได้ ซ้ายขวานี่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าไม่มีที่เท้าแขนตรงกลางนะ ตัวนี้ไม่มีให้นะครับ safety belt มีให้ทุกตำแหน่งนะ 1 2 3 นะครับ ช่องตรงกลางมีช่องแอร์ให้นะครับ แล้วก็มี outlet อยู่ตรงนี้นะครับ เป็น USB A 2 ช่องนะ แล้วก็ช่องตรงนี้สามารถที่จะใส่ของได้เช่นเดียวกันนะ ชอบมันตรงนี้มากเลยอะ headroom เหลือไหมเมื่อกี้ลืม headroom เหลือๆนะครับ แล้วก็เบาะ ล็อกได้ไหมเอ่ย มีตำแหน่งเดียวนะครับ ก็นั่งแล้วก็ไม่เมื่อยนะ ถ้าอย่างนี้คือมันเอนได้ระดับพอดีนะครับ ไม่ได้ชันไปแล้วก็ไม่ได้แบบเอนต้องเวลานั่งแล้วต้องเกร็งหน้าท้องไม่ต้องนะ อันนี้นั่งสบายๆ legroom เหลือเยอะมากนะครับ อันนี้บอกเลยนะ legroom เหลือเยอะมาก ทีนี้ตรงนี้มีไฟอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันตำแหน่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าครับ ส่วนตำแหน่งคนขับนะครับ ด้านข้างก็เป็น soft touch เหมือนกันนะผมจะเข้ามานั่งในรถก่อนแล้วกันนะ ลมแรงมาก นะครับ พวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับ ไม่ได้หุ้มหนังนะ อันนี้ก็แต่เดินได้ออกมาก็คือเก็บรายละเอียดค่อนข้างจะดี ตรงนี้นะครับก็ยื่นออกมาเป็น soft touch นิดๆนะ แผงแดชบอร์ดตรงนี้นะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ก็นิ่มๆหน่อยนะแต่ไม่นิ่มเท่าตัวนี้นะ ตัวนี้เหมือนจะนิ่มกว่า อันนี้กดแล้วมันยังไม่บุ๋มแต่ว่าจับแล้วมันก็นิ่มๆอยู่ นะครับ กระจกนะครับมีไฟ นะครับสองฝั่งเลยไม่เอ่ย ไหนๆกันละมีไฟแต่งหน้าทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มีไฟสองแผ่นที่นะครับเราก็ตั้งได้นะว่าเปิดประตูให้ไฟติดไม่ติดนะครับ จอตรงกลางนะครับ เป็น คำสั่งทุกอย่างอยู่ตรงนี้ อันนี้แยกเปิดปิดแอร์กด AC กดอากาศวนนะครับ ไล่ฝ้าด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวปิดนะครับ ปิดเสียงของตัวระบบเครื่องเสียงก็อยู่ตรงนี้นะครับ แยกออกมาก็ถือว่าดีมากนะครับ ตัว Jolion Sport นะครับ ไม่มี Wireless Charger นะ ตัวนี้เขาซ่อนมาดีเหมือนกันนะ นี่เมื่อกี้ผมลองเล่นดูนะครับ ก็ดึงแผ่นยางออกมานะครับ คุณสามารถที่จะล้อเสียบชาร์จแล้วร้อยสายขึ้นมาไว้ข้างบน นะ แล้วก็เอาโทรศัพท์เสียบปุ๊บ ก็ เป็น Apple CarPlay หรือว่า Android Auto นะครับ เนี่ยมันก็จะ sync เข้ามาเลย อ้าว มีเสียงต้องปิดก่อน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ นะครับ ตรงนี้ connect ง่ายมากนะ เสียบสายปุ๊บก็ติดเลยนะครับ เกียร์นะครับ เป็นแบบหมุนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ในเรื่องของระบบความปลอดภัย ถือว่าให้มาดีมากนะรถรุ่นใหม่ๆ มาตรฐานเข้ามาคือ ถ้าคุณไม่ คาด belt คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ คุณจะ ออกรถไม่ได้ อ่ะ ผมให้ดู นะ เนี่ยรถไม่ไป นะครับ รถไม่ไปนะครับ ไม่ได้เข้าเบรกโฮด้วยนะ รถไม่ไปคุณต้องคาด belt ก่อนนะครับ อันนี้ทำให้ดูนะ ไม่แนะนำให้ไปทำเองนะ แล้วช่องต่างๆ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถวางอุปกรณ์ต่างๆ ได้นะ อย่างโทรศัพท์คือคุณไม่อยากวางตรงนี้ วางอย่างนี้ iPhone SE 3 หรือว่า iPhone 7 iPhone 8 วางอย่างนี้ได้นะครับ ตรงนี้มีช่องเก็บแว่น แต่ว่า ไม่น่าจะไว้แว่นได้อันเนี้ยนะมันเล็กเกินไปนะครับก็ไว้อย่างอื่น กระจกเป็นแบบมีขอบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตรงนี้จะเป็นระบบ ADAS นะ ถ้าเป็นตัวอื่นๆนะก็จะมีจับเลนจับอะไรต่างๆ แต่ตัวนี้ไม่มีตัดออกไปนะครับ แต่ว่ายังมีตัว outlet ที่เป็น USB-A อยู่นะครับก็เสียบแล้วก็สามารถที่จะ ติดกล้องบันทึกหน้ารถได้นะครับ ตรงนี้ กระจกพับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้าหมดสิ่งที่หายไปนะครับ แล้วผมอยากจะให้ใส่เข้ามาไม่อยากให้ตัดนะ ก็คือตัว Blind Spot Blind Spot คันนี้รุ่นนี้ไม่มีนะครับสำหรับตัว Jolion นะ แต่กับราคาที่ ปรับลดลงมานะ ก็ถือว่ามันเอื้อมถึงนะครับ เบาะนะลืมบอกไปเลย เป็นเบาะหนังเจาะรูนะครับ ระบายอากาศนะครับ ตรงนี้นะทั้งด้านหน้าและด้านหลังแถว 1 แถว 2 เลยนะครับ เจาะรูระบายอากาศให้ด้วยนะครับ ที่วางแก้วนะ วางตรงนี้ แก้วใหญ่ๆ ไซส์เต็มๆเลยนี่วางได้นะครับ อีกช่องหนึ่งช่องเล็กๆ อาจจะวางอะไร ไม่ค่อยได้นะ เมื่อกี้ลองอาจจะต้องเป็นแบบ cup 6 ออนหรือ 8 ออนเลยวางนี้แต่ขวด 500 น่าจะวางได้อยู่ นะครับ ขวดเล็กๆนะครับ น้ำดื่มขวดเล็กๆนะครับ แล้วตรงนี้ก็ถือว่าเก็บงานดีนะครับทำเป็นลายเหมือนกับลาย Kevlar นิดๆนะ ตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นที่วางแก้วไป ช่องตรงนี้ก็วางของได้นะครับ ก็ทำมา outlet อยู่ตรงนี้อันนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้มี USB-A อีก 2 ช่องนะครับ อยู่ตรงกลางตรงนี้ นะ นะอยู่ตรงนี้ 2 จุด อาจจะต้องเสียบก่อนขับรถนะ เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยก้มไปมองจะอันตรายมากนะ ช่องเก็บของตรงนี้มีโช้คด้วยนะ ทำเป็นแบบพรีเมียมเลยนะครับ ช่องเก็บเอกสารอะไรต่างๆได้นะครับ เบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับปรับไฟฟ้า ส่วนฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าปรับมือนะครับ ไม่มีไฟฟ้า นะครับ คันนี้อย่างที่บอกไปนะ ไม่มีซันรูฟ ไม่มีซันรูฟนะครับ แล้วก็ belt นะครับตำแหน่งอาจจะสูงไปนิดนึงเสียดายปรับขึ้นลงไม่ได้นะครับสำหรับ Jolion นะทุกรุ่นเลยนะ ปรับขึ้นลงไม่ได้นะครับ ตรงนี้ นะระบบความปลอดภัยผมถือว่าเพียงพอแต่ถ้าเกิดอยากจะให้มี นะครับ ก็คือตัว blind spot อย่างที่บอกไปตัว lane keeping คันนี้ไม่มีนะ lane keeping อะไรต่างๆ ไม่มีตัว lane keeping lane departure นะครับ แต่ว่ามี cruise control มาให้นะครับ ก็สามารถที่จะมาปรับเล่นลองเล่นดูได้นะครับ ตรงนี้นะก็สามารถเซตได้ เตือนการชนด้านหน้าก็ไม่มีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับเครื่องยนต์ของ HAVAL Jolion นะครับใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันหมดเลยนะครับ ทุกรุ่นย่อยนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบ Double Overhead Camshaft นะครับ Multi Point นะครับขนาด 1.5 ลิตรนะครับแล้วก็มีแรงม้าอยู่ที่ 95 แรงม้านะครับ ส่วนตัวมอเตอร์นะครับมีแรงม้าอยู่ที่ 156 แรงม้านะครับ เมื่อเครื่องยนต์และมอเตอร์ทำงานร่วมกันนะครับ จะได้แรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้า แล้วก็มีแรงบิดอยู่ที่ 375 นิวตันเมตรครับ ส่วนอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับของตัว HAVAL JOLION ตัวสปอร์ตตัวนี้นะครับ มีกล้องมองหลังแล้วก็สามารถที่จะปรับมุมต่างๆได้นะ กล้องค่อนข้างจะชัดทีเดียวนะนี่มุมวายอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็มุมปกติมีเส้นกะระยะให้นะ ดูเส้น guideline ได้ นะครับ ก็ถือว่า คมชัดทีเดียวนะครับ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของปุ่มตรงนี้นะครับ ปรับแอร์อะไรมาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะ ทั้งเปิดปิดนะครับ อันนี้คือปิดเครื่องเสียงนะอ้าวถูกแล้ว เพราะว่าผมปิดเสียงไว้เมื่อกี้พอเปิดเสียงปุ๊บเดี๋ยวดนตรีเข้าติดลิขสิทธิ์นะครับ ตรงนี้มาแล้วก็ไล่ฝ้าหน้าหลังนะครับ AC อากาศหมุนวนนี่ก็ปิดแอร์นะครับ นะ แล้วก็แอร์ค่อนข้างเย็นนะครับ เย็นฉ่ำด้วยนะครับ เจออากาศร้อนๆข้างหน้าข้างนอกนะครับ อยู่หน้าจอขึ้น display อยู่ 34 องศานะครับ ตั้งปรับไว้อยู่ 20 กว่านะครับ ก็สู้กับอากาศร้อนได้ดีทีเดียวนะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะ ปรับแสงได้ตั้งไฟสูงต่ำนะครับ 3 ระดับนะครับ ก็มาปรับตรงนี้มี traction control เปิดปิดอยู่ด้านขวามือ มี Hill Descent Control อยู่ขวามือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโดยรวมๆของตัว HAVAL JOLION ครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่านะครับ ว่า feeling ในการขับขี่จะเป็นยังไงบ้างตามผมมาเลยครับ ครับตอนนี้อยู่ใน HAVAL JOLION นะครับ ตัวนี้คือตัวสปอร์ตนะ สิ่งที่หายไปนี่ ซันรูฟซึ่งผมบอกเลยบ้านเราไม่จำเป็นนะ แล้วถ้าเกิดมีปุ๊บเนี่ย ไม่ค่อยใช้ไม่ได้ดูแลบำรุงรักษาปุ๊บ ขอบยางไปก่อนเลย แล้วก็จะเกิดการน้ำรั่ว หรือแม้แต่ว่าคุณใช้ปุ๊บเนี่ย คุณไม่ดูเนี่ยรูระบาย ตันปุ๊บ น้ำรั่วในห้องโดยสารนะ ผมก็เลยบอกว่าอันเนี้ยตัดออกได้ก็ ไม่จำเป็นจริง ๆนะครับ แล้วก็อื่นๆนี่เรียกได้ว่า ระบบความปลอดภัยพื้นฐานที่ควรจะมีเขาก็มีให้ครบ ไม่ว่าจะเป็น ABS BA อะไรต่างๆ แม้แต่ Hill Descent Control นะเวลาลงจากลานจอดนะหรือว่าทางชันๆ อันนี้เขามีให้นะครับ ก็สามารถกดตั้งได้อะไรได้อยู่นะครับ น้ำมันเต็มถังเขาขึ้น range ว่าสามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ 900 โลนะครับ แล้วตอนนี้ก็วิ่งมากี่โลแล้วเอ่ย ตอนนี้ระยะทางที่วิ่งได้อีกประมาณ 768 กิโลนะครับ ดูตัวเลขหน่อย ขับมาประมาณ100กว่าโลนะครับ มาที่ชลบุรีนะครับ ใช้ระยะเวลาที่อยู่บนรถเนี่ยประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าขับบ้างจอดบ้างอะไรบ้างนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ประมาณ 15.7 อันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าขับทั้งในเมืองนอกเมืองโดยใช้ความเร็วเดินทางปกตินะครับ มีเร็วบ้างช้าบ้างนะครับ ไม่เกิน 120 นะผมบอกเลยไม่เกิน 120 ก็วิ่งทางบุรพาวิถี ตรงมาจนสุดทางแล้วก็แวะวนไปกินข้าวแถวบ้านบึงนิดนึงนะครับ ตรงนั้นแล้วก็วนมาถ่ายงานตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าประหยัดนะอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ ซึ่งตัวเลขตรงนี้ผมต้องบอกกับท่านผู้ชมก่อนว่า น่าจะมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ เข้ามานะครับแล้วก็มีการปรับอะไรต่างๆหลังจากที่ช่วงแรกๆที่ขับมาแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ารถมันกินน้ำมันเชื้อเพลิง มากกว่านี้แต่อันนี้มีการปรับรวมไปถึงจังหวะการขับ การตัดต่อของมอเตอร์และเครื่องยนต์ที่ตัวเดิมเนี่ย นะครับ ค่อนข้างจะถี่อันเนี้ย มันดู smooth ขึ้นนะครับไม่ได้ตัดแบบ ทีๆอันเนี้ยก็ตามจังหวะเขานะครับใช้ทั้งมอเตอร์หรือว่าเป็นเครื่องยนต์ติดขึ้นมานะครับก็เรียกว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะครับ feeling ช่วงล่าง ผมมีความรู้สึก ว่ามัน firm นะช่วงล่างเนี่ยแบบเนี้ยกำลังดีมันไม่ได้นิ่มเกินไปแล้วก็ไม่ได้กระด้างเกินไปนะครับเสียดายตรงนี้เขาเอา ลูกระนาดออกไปแล้วเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวผมจะบอกอาการอีกทีหนึ่งว่าการซับแรงอะไรต่างๆเนี่ยผมถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารอันเนี้ย เงียบ เงียบเลยนะครับเพราะว่าระหว่างขับมาเนี่ยคุยกันใช้ความเร็วสูงนะครับก็ยังไม่ต้องใช้เสียงเยอะขึ้นนะไม่ต้องตะเบงเสียงออกมานะครับอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ ทัศนวิสัยนะครับ โอเคเลยกระจกบานหน้าใหญ่เสา A ตัวนี้ไม่บังมากนะครับกระจกมองข้างดีเสียดายอย่างที่ผมบอกไปที่ผมอยากให้มีเนี่ยอาจจะติบ่อยไปหน่อยนะเรื่องนี้นะ blind spot หลังๆเนี่ยผมชอบ blind spot มากกว่ามันช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุในระหว่างที่เราจะเปลี่ยนเลนได้เพราะว่ามุมอับสายตาถ้าเป็นคนขับ มือใหม่ผมใช้อย่างนี้แล้วกัน นะก็จะมองแค่ตรงนี้มองแค่มองกระจกมองข้างแต่จริงๆเวลามองการสอนแบบคนรุ่นเก่าแบบผมเนี่ยผมใช้คนรุ่นเก่าแล้วนะที่เรียนขับรถมาเนี่ยมันจะต้องมองข้ามไหล่อาจจะมองไปถึงนู่นเลยนะครับกระจกบานหลังนะครับเพื่อจะมองดูว่ามีรถมาหรือเปล่าทั้งซ้ายและขวาเวลามองเขาสอนให้มองข้ามไหล่ไปนะครับอันนี้ก็ยังติดมาอยู่นะครับในเรียนของเรื่องการขับขี่ปลอดภัยการซับแรงต่างๆนะครับการกระเทือนของน่องและช่องท้องมีน้อยมากนะก็ถือว่ารุ่นนี้ซับแรงได้ดีมากช่วงล่างดี นะครับอันนี้ก็คือ สิ่งที่จับอาการได้ปุ่มต่างๆนะครับหน้าจอแม้ว่า จะต้องควบคุมระบบอื่นๆผ่านทางหน้าจอนะครับไม่ว่าจะปรับน้ำหนักพวงมาลัย3แบบนะครับแบบสปอร์ตแบบปกติแบบเบานะครับนี่มีลูกระนาดผม นะ อยู่เซตมาดีมากนะครับค่อนข้างนิ่งนะครับ แล้วก็ลูกระนาดเขาค่อนข้างจะ ชันนิดนึงนะครับอันนี้จับอาการได้เลยว่า ช่วงล่างเหมือนมีการเปลี่ยนมาแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาปรับอะไรหรือเปล่านะเพราะว่า feeling ครั้งแรกที่ได้ลองตอนที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยมันไม่ใช่ feel นี้นะครับอันนี้มีการน่าจะมีการปรับจูนขึ้นมานะครับหลังจากที่ทางทีมสื่อมวลชนเนี่ยที่ได้ทดสอบแล้วก็พูดกันเป็นเสียงเดียวว่าอยากได้ช่วงล่างตอนนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับไม่กระด้างกันไปอัตราเร่งนะครับ อันนี้ผมถือว่าเร่งดีนะเนี่ยเหยียบแล้วมาเลย นะครับเหยียบแล้วมาเลยนะครับไม่มีการรอรอบทั้งมอเตอร์แล้วก็เครื่องยนต์ทำงานผสมผสานกันนะครับอัตราเร่งผมถือว่าดีเร่งไม่ต้องลุ้นเลยนะครับเหลือๆผมใช้คำนี้เลยเหลือๆนะครับน้ำหนักเบรกนะครับอาจจะต้องมีการปรับให้มันคุ้นชินกับรถนิดนึงเพราะว่ารถแต่ละคันแต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ feeling ในการเบรกไม่เหมือนกันนะครับอันนี้อาจจะต้องปรับนิดนึงเบรกค่อนข้างจะตื้นนะครับถ้าเกิดเผลอกดแรงปุ๊บเนี่ยข้างหลังมีขมำนะครับอันนี้ก็พอมาคุ้นเคยกับรถแล้วปรับตัวเข้าหารถแล้วเนี่ยถือว่าคันนี้เป็นรถดีแล้วก็ขับสนุกมากมิติตัวถังนะ ขนาดกำลังย่อมๆนะครับ เป็น BSUV นะครับคันนี้ผมถือว่าให้ความคล่องตัวมากนะครับอาจจะต้องปรับคุ้นชินกับรถนิดนึงเพราะว่าขับรถหลายรุ่นนะครับหรือแม้แต่แบรนด์เดียวกันยี่ห้อเดียวกันเนี่ยนะครับรถคนละรุ่นปุ๊บ ไฟเลี้ยว นะ มาไม่เหมือนกันฝั่งนี้ไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ตัวที่ปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งขวาตัวนี้สามารถตั้งไฟออโต้ได้นะครับทั้งไฟแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนสามารถตั้งออโต้ได้ตัวนี้นะครับ อื่นๆนะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็คืออย่างที่บอกไป นะครับช่วงล่างเซ็ตมาดีพวงมาลัยน้ำหนักนะครับผมอยากให้มันมีน้ำหนัก firm ผมตั้งเป็นโหมดสปอร์ตนะครับเบาอาจจะ คนที่ชอบก็คือ คนที่ขับรถใหม่ๆนะครับแต่ว่าผมอยากจะได้ความหนักแน่นก็เลยเซ็ตน้ำหนักพวงมาลัยแบบสปอร์ตหนืดกำลังดีเลย นะครับไม่เบาหยงไม่เบาหยงนะตัวนี้ก็เซ็ตมาก็สามารถที่จะปรับเล่นต่างๆได้เนี่ยเข้ามาหน้าจอนะครับ ตั้งค่ารถยนต์เนี่ยแล้วก็โหมดการขับขี่ก็จะมีให้เลือกนะครับมาตรฐานสปอร์ตประหยัดหิมะนะครับโหมดพวงมาลัยในที่ผมบอกเบาสบายสปอร์ตผมเลือกเป็นสปอร์ตไว้นะเพราะว่าผมชอบ feeling แบบนี้แล้วก็โหมดในการควบคุมรถต่างๆนะครับก็จะมีอยู่นะครับแล้วก็สามารถที่ปรับการ regen ของแบตเตอรี่ต่างๆได้นะว่าจะให้มัน regen กลับขนาดไหนนะครับตรงนี้เราก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับแล้วตัวนี้ก็สามารถที่จะดู option อะไรต่างๆนะเรามาสามารถปรับอยู่ตรงนี้ได้นะครับมีล็อกอัตโนมัติอะไรต่างๆลองมากดดูนะครับแล้วไฟตัวนี้ก็คือเหมือนไฟ welcome นะครับให้มันเปิดให้มันปิดอะไรยังไงเรามาเล่นกันที่จอตรงนี้ได้นะครับก็สามารถที่จะมาดูได้นะ ราคาตอนนี้นะครับณวันนี้เดี๋ยวผมขึ้นให้ดีกว่านะครับเดี๋ยวรออัปเดตนะราคาตอนเปิดตัวเนี่ย 799,000 บาทล่าสุดนะครับมีการอัปเดตราคานะครับเดี๋ยวผมบอกราคาให้ฟังแล้วกันนะครับสำหรับราคานะครับณปัจจุบันนะครับอัปเดตล่าสุดในวันที่ถ่ายตอนนี้ก็คือราคา 769,000 บาทนะสำหรับตัว HAVAL Jolion Sport นะครับถือว่าราคาลงมาอีกนิดนึงนะครับจากที่เริ่มต้นไว้ 799,000 บาทนะครับณตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอีกหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมว่าไม่น่าจะมีแล้วแหละนะครับราคานี้ก็ถือว่าลงมาเยอะและในราคาที่เราสามารถจับต้องได้นะแล้วก็เป็นรถไฮบริดนะครับที่ผสมผสานระหว่างมอเตอร์กับเครื่องยนต์ ตอบสนองดีมากนะตรงนี้นะสำหรับตัวนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับตัว HAVAL Jolion นะใครสนใจนะครับก็ไปดูได้ที่โชว์รูม GWM ทั่วประเทศเลยครับ